สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 282 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะรายการที่1นี้เป็นเหรียญชินราชนะคะเหรียญชินราชวัดโพเย็นนะหลวงพ่อทบนะคะปี 2500 นะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญชินราชวัดโพเย็นนะคะ300 บาทนี่นะสวยๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะรายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะคะวัดนกกระจาบนะนี่นะคะอุ้ยนี่นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะรายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะเหรียญหลวงพ่อทวดนี้นะคะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะอันนี้300 บาทนะคะคุณลูกค้า300 บาทนี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญ9ทิศนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะเหรียญ9ทิศ วัดดาวดึงนะคะซอง516นะคะ นี่นะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท วัดดาวดึงนะคะ เหรียญ9ทิศนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นตลับขี้ผึ้งนะคะเป็นหลวง ปู่เทนะคะ หลวงปู่เทวัดยี่งอ หลวงปู่เทวัดยี่งอนะคะ อันนี้คุณตาบอก ในนี้มันมีตะกรุดอะ ทองเงินนาคนะ ในตลับนี่นะ คุณลูกค้า แกเอาไปเลี่ยมน้ำอ่ะแกบอกว่าในตลับนี้มันมีทองเงินนาคอีวอ่ะ อันนี้เอา500 บาทนะคะ500 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ตลับขี้ผึ้งนะหลวงปู่เทวัดยี่งอนะคะปัตตานีนะคะ500 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยเนอะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350 บาทนะคะองค์นี้ นี่นะ350 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระกริ่งนะคะพระกิ่งไม่รู้ที่นะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจรู้ที่ก็โทรมาปิดกับหนูได้นะชอบโทรมาปิดกันได้นะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะ รายการที่8นี้เป็นพระชินราชนะคะพระชินราชอุดกิ่งนะ 2,500 นะคะ นี่นะคะ มันจะมีกริ่งนะ นี่นะคะ สายมันดังเล็กๆนะคะคุณลูกค้านี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสวยๆเลยนะนี่350 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระเชียงรุ้งนะคะสูง2 นิ้วนะคะ นี่นะ พระเชียงรุ้งสูง2 นิ้วหนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระพิฆเนศธาราวดีดอกบัวทองดอกบวบนะคะคุณลูกค้า มาเป็นกุของทางเพชรบูรณ์นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับที่หนูอยู่นี่นะแต่มันคนละอำเภอนะคะแต่มันพูดไม่ได้เด้ออันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะพระพิฆเนศนะคะ ธาราวดีทองดอกบวบนะคะ400 บาท ต่อไปนะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ350 บาทนะคะ นี่นะคะ350 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะ รายการที่12นี้เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาองค์นี้หนูเอา400 บาทนะ400 บาทนะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะ รายการที่13นี้เป็นพระนางพญาองค์เล็กนะคะคุณลูกค้า มันจะเป็น เทาๆเขียวๆนะคะ มันยังไงไม่รู้อะค่ะมันอธิบายไม่ถูกอะ สีมันจะอย่างงี้นะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทมาออกเทาๆเนาะ ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า350 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอา400 บาทนะคะ นี่นะ มันขึ้นมับมับมับนี่นะคะคุณลูกค้า <laughs> มันไม่รู้มันคืออะไรมันขึ้นเนี่ย เวลาเนี่ยมันเวลาแสงไฟมันจะเนี่ยนะคะ มันขึ้นวิบวิบวับวับอะค่ะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะ เนื้อว่านนะคุณลูกค้า400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะไม่รู้ที่เหมือนกันนะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะองค์นี้ พระปิดตาผงคุกรักนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทนี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เห็นกันชัดไหมเดี๋ยวหนูออกสายตาหนูแป๊บหนึ่ง350 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่16นะคะ16นี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนี้350 บาทนะคะคุณลูกค้านี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะ รายการที่17นี้เป็นพระยอดขุนพลกู่ทางเพชรบูรณ์มัน <laughs> กู่ทางเพชรบูรณ์นี้นะคะอยู่ใกล้ๆนี่นะแต่มันคนละอำเภอกันนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทมันพูดออกในนี้ไม่ได้เนาะแต่ว่าในทางเพชรบูรณ์นะคะคุณลูกค้า นี่นะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะพายอดขุนพลนะ350 บาทนะคะ350 บาท หนูให้ดูตรงนี้หรือยังก็ไม่รู้ พูดไปแล้วมันก็ลืมนะคะคุณลูกค้า ว่าให้ดูครบหรือยัง <laughs> มันได้หน้าลืมหลังเนอะจะโทษหนูเลยนะจะว่าหนูเด้อ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะ รายการที่18นี้เป็นพระสังกัจจายจีนนะคะหล่อโบราณนะคะองค์นี้ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพระสังกัจจายจีนหล่อโบราณนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ 400 บาทนะคะ ขนมมีแต่พระสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะ รายการที่ 19 นี้เป็นพระกริ่งใหญ่วัดปราสาทนะคะ ปี 06 นะคะ คุณลูกค้าองค์นี้ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้ 400 บาทนะคะ 400 บาท ชอบก็โทรมาปิดได้นะ 400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นี้เป็นพระเชียงแสนนะคะ นี่นะ พระเชียงแสนอันนี้กว้าง 6.5 เซนสูง 10 เซนนะคะ คุณลูกค้า พระเชียงแสนนะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา 700 บาทนะคะ 700 บาท พูดไว้เดี๋ยวลิ้นมันพันกันมันอู้บ่ถูกนะคะ คุณลูกค้า <laughs> มันรวนลิ้นเกิน 700 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ พระเชียงแสนนะคะ 700 บาท สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 282 นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ